ครับ วันนี้เรามา ทำหญ้าหวานอิสราเอลกันนะครับ อันนี้เป็น ขี้ตั๊กแตนนะ เราจะผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะ เป็นรองพื้นลองดูนะครับ ขี้ตั๊กแตนนี่มันจะไม่เหมือน อย่างอื่นนะ อันนี้สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย ผม อันนี้เรามี ขุยมะพร้าวเราก็จะ ให้มันชุ่มๆน้ำหน่อยนะครับ พอเราผสม ขี้ตั๊กแตนไปแล้ว เราก็เอา ขุยมะพร้าว ปิดทับไว้หน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เนาะมา แล้วทีนี้ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานที่เราเตรียมไว้ เราชำไว้ เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เราก็จะเอามาบางต้นก็ออกหน่อ แต่รากยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาชำไว้ เรียงเลย เรามาเรียงลงในถังก่อนนะครับ เรียงเอา ท่อนพันธุ์ขึ้นนะครับ ขึ้นข้างบนนะ อย่าให้มันลงข้างล่างนะ มันจะเกิดยากไม่ใช่อะไรหรอก พอเราเรียงแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียงกันประมาณนี้นะครับเรียงให้แนวตั้งนะ ก็จะประมาณนี้นะครับขุยมะพร้าว เราก็โรยที่พื้นดันรากไว้ก่อนนะครับดันโคนไว้ก่อน เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา หญ้ามา ท่อนหญ้ามาเรียงไปเรื่อย ครับหลังจากที่เรา ใส่ ท่อนพันธุ์แล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าวให้เต็มแล้วนะครับ เราจะเอากระสอบมาใส่ กระสอบมาคลุมไว้นะครับแบบนี้เอากระสอบพรมน้ำหน่อยนะ พรมน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ สวมเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ พรมน้ำเหมือนเดิม ประมาณนี้ จึ๊บ นี่แหละครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บในที่ร่ม แล้วเราก็นำมาเก็บ ในที่ประมาณนี้นะครับ ที่ร่มหรือมี แสงลำไรนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ใช่ร่มแบบมืด ก็ปล่อยไว้สัก 3-4 วัน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ซึ่งมันก็น่าจะงอก 100% นะครับ